นะทุกคนเห็นไหม ดินดีแบบนี้เลยเพื่อนๆ กระถางนี้ได้น้องได้5ใบแล้วนะค่ะพี่ภรแบ่งปัน350อยู่นะคะทุกคนถ้าใครยังไม่มีทักไลน์พี่ภร0857477325เลยนะคะ สวยสวยทุกต้นนะทรัพย์เจริญแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องแดงทุกใบสวยทุกใบป้ายทุกใบ พี่ภรยังแบ่งปัน350อยู่นะคะ ชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆค่ะ เหลืออยู่แค่3กระถางนะคะเนี่ย เหลืออยู่แค่3กระถาง ใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภร สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนแรบอนเทพของพี่ภรนะคะน้องโตเร็วมากนะคะทุกคนพี่ภรเพิ่งอัพกระถางไปเนาะ ธาตุบางแก้วนะทุกคนเห็นไหม ดินดีแบบนี้เลยเพื่อนๆ กระถางนี้ได้น้องได้5ใบแล้วนะค่ะพี่ภรแบ่งปัน350อยู่นะคะทุกคนถ้าใครยังไม่มีทักไลน์พี่ภร0857477325เลยนะคะ สวยสวยทุกต้นนะทุกคน นะคะนี่ก็ ธาตุบางแก้วน้องก็ได้5ใบแล้วอยู่ในกระถาง5นิ้วแล้วนะเพื่อนๆ ค่ะ กระถางนี้ก็คือ เทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งยังมีจำนวนน้อยอยู่แต่น้องโตแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ภรก็แบ่งปัน800นะทุกคนถ้าใครสนใจ นะคะเอาไปไว้ เป็นแม่พันธุ์ในสวนใครยังไม่มีทักไลน์พี่ภรได้เลยนะคะ0857477325น้องสวยมากนะทุกคน แล้วก็มีเนี่ย เมืองเกาะเกร็ดน้องกำลังจะขึ้นหลอดอีกแล้วนะคะน้องสวยนะทุกคน เจเนเรชั่น2นะขอบสีชมพูเนี่ยค่ะเขาเรียกเจน2ใช่ไหมทุกคนค่ะ เจเนเรชั่น2นะคะ กระถางนี้พี่ภรแบ่งปัน700นะทุกคนค่ะ ใครสนใจทักไลน์พี่ภรเลย0857477325นะคะ นี่มีอีกกระถางหนึ่งนะคะทุกคน คือเป็นไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่แล้วพี่ภรอัพกระถางใส่กระถาง6นิ้วแล้วนะคะค่ะ750เท่ากันนะทุกคน ต้นนี้ก็คือทับทิมทองเป็นฟอร์มตั้งแม่แล้วนะคะ เป็นไม้ด่างไม้ป้าย โตแล้วจริงๆทุกคน สูงกว่าคืบแน่นอนนะคะ ใครสนใจทับทิมทองนะคะ นี่คือ เศรษฐีพันล้านนะทุกคนค่ะเศรษฐีพันล้านเห็นไหมต้นโตมาก นะคะน้องป้ายสวยด่างสวย พี่ภรอัพกระถาง เนี่ย อัพกระถางใหญ่แล้ว เตรียมเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ350นะทุกคน ใครสนใจทักไลน์พี่ภร 0857477325 นะคะ แล้วก็พี่ภรมี ทรัพย์เจริญแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องแดงทุกใบสวยทุกใบป้ายทุกใบ พี่ภรยังแบ่งปัน350อยู่นะคะ ชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆค่ะ เหลืออยู่แค่3กระถางนะคะเนี่ย เหลืออยู่แค่3กระถาง ใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภรนะคะ ชายชลอันนี้เกรด A นะเพื่อนๆค่ะ เป็นไซส์โต แม่พันธุ์ตั้งแม่ พี่ภรแบ่งปัน600นะคะเกรด A ถ้าใครยังไม่มีนะคะ รับน้องไปเลี้ยงเข้าสวน ดูทรัพย์เจริญไซส์แม่พันธุ์สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ให้ลูกดก แม่สวยลูกก็สวยแบบนี้แหละค่ะ นี่คือแม่เขาค่ะ นี่คือแม่พันธุ์นพเก้านะคะเพื่อนๆน้องสวยมากนะคะ พี่ภรมีไซส์เล็กแบ่งปันนะคะนพเก้า เนี่ย น้องได้หลายใบละ พี่ภรแบ่งปัน350นะคะนพเก้า สวยมากนะคะ โตไม่ค่อยทันค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คือนพเก้านะคะทุกคน แล้วก็มี ศิลานักปราชญ์นะคะ น้องด่างนะทุกคน ด่างสวยมาก พี่ภรยังไม่ได้อัพกระถางแต่ก็แบ่งปันอยู่นะคะ500นะเพื่อนๆนี่อีกต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่ง น้องกำลังจะออกชมพู นะคะ อีกต้นหนึ่ง มีอีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ย ศิลานักปราชญ์500นี่ถูกนะเพื่อนๆ ถูกมากเลยนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภร 0857477325 นะคะ ศิลานักปราชญ์ นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยสวยมาก พี่ภรแบ่งปัน500นะคะ ถ้าใครสนใจ พี่ภรก็มีบัวสวรรค์ เป็นบอนด่างบอนป้ายอีกต้นนะคะ เนี่ยบอนหายากนะทุกคน พี่ภรก็แบ่งปัน500นะคะ บัวสวรรค์ น้องโตแล้ว ด่างทุกใบป้ายทุกต้นนะคะ เนี่ย บัวสวรรค์นี่แม่เขานะเพื่อนๆเห็นไหม ป้ายด่างนะคะ พี่ภรแบ่งปัน500นะคะทุกคน สวยมากบัวสวรรค์ นะคะ แล้วก็มี อสงไขยนะคะเพื่อนๆน้องด่างน้องป้ายสวย ฝีมือผ่าพี่ภรเองบอนแรบอนเทพ บอนด่างบอนป้ายพี่ภรแบ่งปัน500นะคะเพื่อนๆอสงไขย แล้วก็มีดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์นี่พี่ภรแบ่งปัน1,200น้องได้4ใบแล้วนะเพื่อนๆดารานพรัตน์นี่พี่ภรแบ่งปัน1,200น้องได้4ใบแล้วนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งน้องป้ายสวยมากทุกคน น้องป้ายสวยมากเพราะว่าแม่พันธุ์เขาสวยเนาะ ใครสนใจทุกคน เพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติพี่ภรก็แบ่งปัน กระถางละ500นะคะน้องสวยมากนะคะ นี่คือเพชรสุวรรณโชตินะคะ แล้วก็มี มหาชัย มหาชัยพี่ภรก็แบ่งปัน500นะคะ ผู้เพชรสุวรรณโชติพี่ภรสวยมากนะคะ สวยจริงๆสวยจริงๆสวยนะทุกคน บอนเทพปีที่แล้วนะ เนี่ยแม่พันธุ์ปีที่แล้วเป็นแสนนะคะเนี่ย พี่ภรแบ่งปัน500นี่ถูกมากๆเลยนะคะ ดูใบนี้กระถางนี้มีทั้งเหลืองนะคะ สวยมากสวยจริงๆเพื่อนๆสนใจใครยังไม่มีเนาะเอาไปตั้งแม่พันธุ์ในสวนนะคะ ชมพูทวีป สวยมากดูชายชลกอนี้ใหญ่ ชมต่อนะคะเพื่อนๆดูบอนเทพบอนด่างบอนป้ายสวยๆของพี่ภรนะคะ ดูรัตนรุ่งเรือง น้องได้4ใบแล้วเพื่อนๆกำลังจะขึ้นหลอดใหม่อีก ใบใหม่ขึ้นมาก็สวยนะคะ มีใครอยากได้น้องไปเลี้ยงไหมเนาะนะคะ เป็นแม่พันธุ์สวยๆไม่ต้องรอลุ้นด่าง น้องด่างแล้วน้องป้ายแล้วนะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคน สวยมาก นะคะเนี่ย รัตนรุ่งเรืองถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ ทักไลน์พี่ภร 0857477325 นะคะ ดูใบนี้น้องกำลังจะเปิด พี่ภรคิดว่าด่างนะ ด่างด่างด่าง ไม่ต้องคิดหรอกทุกคนเขาก็ด่างอยู่แล้วเพราะว่าแม่พันธุ์เขาด่างเนาะ ดู มะณรล้อมเพชรแผงพี่ภรต้นนี้สวยมากนะคะ พี่ภรก็แบ่งปันไปหลายต้นแล้วนะคะแต่ต้นนี้ลูกสาวบอกว่าเก็บไว้นะคะ ต้นนี้ก็ป้ายนะทุกคนอันนี้มะณรล้อมเพชรแผง ต้นแผงพี่ภรแบ่งปัน1,000นะเพื่อนๆค่ะ มะณรล้อมเพชรแผง1ต้น สองต้นเห็นไหม เขาด่างแล้วนะเพื่อนๆด่างแล้วมาแล้วเหลืองมานะคะ ต้นนี้ทั้งเหลืองทั้งฮาร์ปเลยนะคะเนี่ยสนใจทักไลน์เลยนะคะ 0857477325 หรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลนะคะ ทุกคน ดูยอดมงกุฎด่างพี่ภรโตไม่ทันเพื่อนๆ วันนี้ FC ก็ทักมาค่ะ พี่ภรก็อยากจะแบ่งปันอยู่ อันนี้น้องกำลังจะกางใบที่3นะคะ โตไม่ทัน FC เลย ไม่ทันใจคนอยากขายนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะทุกคน น้องก็ยังเล็กอยู่ FC บางคนเอาเล็กๆไป ตอนทักมาว่ารับได้ถ่ายรูปได้ส่งให้ได้ <laughs> พอไปถึงโอ้ยน้องเล็กมากนะคะ ก็แบบนี้เลยทุกคน กระถางนี้คือเรนูนครนะคะ น้องฮับมาเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่าน้องสวยนะทุกคน เรนูนคร นี่ก็เรนูนครใบป้ายเพราะแม่พันธุ์เรนูนครเนี่ยพี่ภรซื้อมาแพงมากนะทุกคน แต่เขาก็ให้ลูกสวยนะคะ แม่พันธุ์สวยลูกสวยจริงๆ เพื่อนๆไม่ค่อยผิดหวัง ไม่ค่อยผิดหวังเขาขึ้นมาต้นไหนนะเห็นไหมใบที่สองก็ป้าย ใบนี้ก็ป้ายนะคะ ทุกคนเนี่ย ป้าย ดูอสงไขยนะคะ พี่ภรมีน้ำเมืองนนท์เหลืออยู่2กระถางนะคะ เพื่อนๆ พี่ภรแบ่งปัน950นะคะ น้องด่าง ไม่ได้ลุ้นด่างนะ คือน้องด่างแล้วป้ายแล้ว1กระถาง นี่อีก1กระถางน้องก็ป้ายแล้วนะคะ ทุกคนกระถางป้าย แล้วก็เนี่ยองค์หญิงทอฝันพี่ภรสวยแล้วนะคะ พี่ภรแบ่งปัน600นะทุกคน น้องโตแล้วป้ายแล้วสวยเหมือนแม่เลยนะคะใครสนใจทักไลน์พี่ภร 0857477325 นะคะ หน้าดั้งเดิม original นะคะ ด่างแล้วไม่ต้องลุ้นนะทุกคน 1 2 3นะคะ เหลืออยู่3กระถาง ถ้าเพื่อนๆสนใจทักไลน์พี่ภรนะคะ 0857477325 หรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลโอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะค่ะหรือถ้าใครสนใจอยากได้น้องไปเลี้ยงก็ทักไลน์พี่ภร 0857477325 หรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลนะคะ แล้วก็ชุด7ต้น500บอนไทยบอนโบราณพี่ภรยังมีอยู่นะทุกคนค่ะ ใครสนใจทักไลน์พี่ภรมาเลยเดี๋ยวพี่ภรจัดให้สวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะทุกคน พี่ภรฝากรักไปกับบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ